ที่ 4 นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ ก็เป็นเคสผู้ป่วยหญิงอายุ 60 ปี มีประวัติว่าอ่อนเพลียปวดหลังปวดกระดูกมา 6 เดือนนะครับ Vital sign เนี่ยทุกอย่างค่อนข้างจะปกติเนาะ ก็ดู physical exam ทั่วไปเนี่ย คนไข้มาด้วยอ่อนเพลียมี fatigue แล้วก็มีซีด and pale conjunctiva นอกนั้นทุกอย่างปกติดีนะครับ ก็ค่าแลบเนี่ย hematocrit อยู่ที่ 27% ฮีโมโกลบินอยู่ที่ 9 คือคนไข้มีลักษณะค่อนข้าง anemia เนาะ คือมีลักษณะซีด แต่ว่าตัว MCV ก็คือขนาดของเม็ดเลือดแดงเนี่ยอยู่ในระดับที่ปกติ ตัว white blood cell differential white count หรือว่าเป็น platelet count เนี่ยทุกอย่างก็ยังดูปกติดีนะครับ แล้วถ้าเรามาดูค่าปกติเนี่ยเราจะพบว่าผู้ชายเนี่ย hematocrit อยู่ที่ประมาณ 41ถึง 50%ผู้หญิง 36ถึง 44%ในคนไข้คนนี้เนี่ยอยู่แค่ที่ 27% เพราะฉะนั้นก็คนไข้มีลักษณะเป็น anemia แล้วก็ MCV ค่าปกติที่ 80ถึง100 คนนี้อยู่ที่ 80 ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปกตินะครับ นี่เป็นค่า white blood cell ก็ไม่มีอะไร ค่า white blood cell ปกติ 4,500ถึง 10,000นั้นคนไข้คนนี้ white blood cell ก็ยังปกติดี เมื่อเราเอาเจาะเลือดคนไข้ไปตรวจดู peripheral blood smear เนี่ยพบลักษณะเป็น normochromic normocytic ก็คือสีเม็ดเลือดแดงติดปกติ แล้วก็ขนาดเม็ดเลือดแดงก็ยังปกติดี แต่ว่ามีลักษณะที่เป็น rouleaux formation ขึ้นมานะครับ ก็คือลักษณะที่มันเรียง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 กันแบบนี้เป็น rouleaux formation เราทำ bone marrow study ในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเห็นลักษณะเซลล์ที่มี eccentric nucleus อยู่จำนวนมาก แล้วก็มีตัวนิวเคลียสเนี่ยมีการเรียงตัวกันเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับ หรือว่า cogwheel นั่นเป็นลักษณะของ plasma cell ที่มากกว่าปกติใน bone marrow ซึ่งใน bone marrow ปกติเนี่ยไม่ควรมี plasma cell มากกว่า 5%เมื่อเราตรวจ plasma electrophoresis ก็คือเราเลือดคนไข้มา แล้วก็เอามาแยกมันออกมาด้วยกระแสไฟฟ้า นี้เป็นขั้วบวก นี้เป็นขั้วลบ แยกโปรตีนในซีรั่มออกมาด้วยกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวอะบูมินเนี่ยมันจะมีประจุเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลบ เมื่อเทียบกับโปรตีนตัวอื่น เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ใกล้แกนบวกมากที่สุด ส่วนตัวที่มีขั้วบวกเนี่ยมันก็จะวิ่งไปใกล้กับขั้วลบมากที่สุด ซึ่งตัวที่ไปวิ่งไปใกล้กับขั้วลบมากที่สุดเนี่ยก็คือ IgG นะครับ ซึ่งในคนไข้รายนี้เนี่ย IgG ของเขาเนี่ยลักษณะเป็น peak สูงขึ้นมา ก็เป็น gamma globulin spike ก็คือมี IgG ชนิดเดียวแบบเดียวเพิ่มขึ้นมาจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นเขายังพบว่าถ้าตรวจละเอียดเข้าไปอีกเนี่ยเขายังจะพบว่า IgG ที่เขาพบเนี่ยยังมีแต่ light chain เป็นแบบ kappa light chain เท่านั้นนะครับ ถ้าเราดูฟิล์ม skull เนี่ยเราก็จะพบลักษณะ lesion เนี่ยเขาเรียกเป็น punch out lesion หรือ multiple osteolytic lesion multiple osteolytic lesion ก็คือมีการ Osteolytic ก็คือมีการทำลายกระดูกหลาย ๆ ตำแหน่งนะครับ ก็เรียน multiple osteolytic lesion ก็ 1 2 3 4 5 6 7 ตั้งเยอะนะครับ งั้นเราให้การวินิจฉัยของคนไข้คนนี้เนี่ยว่าเป็น multiple myeloma ก่อนที่เราให้การวินิจฉัยว่าคนไข้คนนี้เป็น multiple myeloma เนี่ยเราต้องรู้ว่าโรคมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะรู้ว่าโรคมันเป็นยังไง เราต้องรู้ว่า ปกติแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะค่อยๆไล่ไปจนถึงการวินิจฉัยสุดท้ายว่าทำไมเราถึงวินิจฉัยได้นะครับ